สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมาบันทึกธรรมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณใหม สรรพสุขค่ะ วันนี้พี่ไหมเนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการฝึกวิชามโนสัมผัสค่ะ พี่ไหมสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะพี่ไหม
ปีก็ได้ฝึกมา ฝึกมโนสัมผัสมากำเทียนก่อน
ค่ะ
ครั้งแรกกำเทียน ครั้งที่สอง <laughs> ลืมไปแล้ว ครั้งที่สองก็ ครั้งที่สองก็แบบ
น้อมแผ่
แผ่น้อมแผ่เจ้าแผ่เมตตา ทำไป หลายครั้งเจ้า ดีขึ้นมาตี ขี้เกียจขี้มิ่งก็หายหมดเลย ไผว่ายังไงก็บ่เกียจแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วฝึกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ฝึกแล้วดีเจ้า
ค่ะแล้วก่อนฝึกนี้เป็นยังไงคะพี่
ก่อนฝึกนี่ขี้เกียจ
อืม
<laughs> เนี่ยอันไผเนี่ยว่าอย่างน้อยก็บ่ได้นะตอนมาฝึกนี่แล้ว เลยดีไผเนี่ยอย่างว่าอย่างตึงบ่เกียจซะงั้นเขาด่าก็บ่เกียจ
อ่าค่ะ
<laughs> หลานนี่นะ ฝึกฝึกไป ใหม่ๆแผ่เมตตาคนในบ้านตาบ้านของไผนี่นะ นึกออกมาหมดเลย นึกออกมาทุกคนเลยคนที่ตายไปไหนแผ่ให้หมดกูคนเลยเต้าเต้าเตียงคืน นอนแผ่อยู่นะเต้าเตียงคืน บ้านไกลบ้านบ้านบ้านของไผนี่โอ้โหออกมาลุยลุยที่คนตายนะ
ค่ะ
ออกมาลุยลุยแล้วเอาแผ่ติ๊กๆเต้าไปเตียงคืนเนาะ เตียงคืนจากขั้นมากะกับนี่กับหลาน หลานนี่ถ้าเราขี้แกล้งขนาดนั้นบดีขนาดนั้นนะ เขานอนอยู่มันกวนขนาดนั้นน่ะขึ้นโตนโตนขึ้นโตนลงลงเพลงจีนสินะโตนขึ้นย่ำวิดหัววิดหัวไปนะเขาก็ดึงดึงดึงบเกียดให้บเกียดให้หลานนะ เออแต่กำนี่มัน มันนั่น มันยั่งแล้วมันก้านเขาเนี่ยเขาบอกปากประจ๋าเนี่ย บอกปากบดามันสักอันนะดึงมันโตนขึ้นโตนลึงแล้วก็ร้องเพลงจีนสิไงนะ <laughs> เขาก็โอ้ยมันเนี่ยยังอี้ไปลำเลียงเขาว่าเออพิษมันบอกว่าวิสานี่ต้องเป็นร้องเป็นร้องเขาไงนะเขาก็อดเอาเออเอามาเกลียดสักอันอ่ะ นี่มันมันยั่งละ มันก็บอกเขาอ่ะอุ้ยไปต้มข้าวให้จิม ก็ออกไปต้มข้าวมันกิน <laughs> เอาต้มข้าวมันกินมันก็ย่าง มันนี่คำแรกนะมันเอาตีเป็นโกนนวดนะ ฉีดใส่ประตูเป็นปวกเจ้าพ่อมันได้ มันถึงให้เขาเต่าเนี่ยเออตึงเอาอดเอาเอากระเจ็ดโอ้มันอย่างอย่างนี้นะเอาผ้ามาเจ็ด ผ้าเจ็ดเห็นมาเจ็ด กำนี้เปิดมีมาหำเตียงละ เพราะมันนั้น มันไปแอวดู อุ้ยโสมมันนี่เป็นนั่นมันก็เป็นโรคอัน เป็นโรคนี่นะยังก็ซึมเศร้านี่นะเกลียดขนาดนัก ขนผ้าขนครัวหลานออกกองนอกหมดเลย ขนผ้าขนครัว หลานออกกองนอกนอกหมดเลยเออเขาก็อย่างเงี้ยจะได้แล้วกับนี่ พิษกันขนาดแล้วปอนอุ้ยนะเกลียดให้หลานไปแอว เขากับ เขานอนอยู่หลานไปแอวเขานอนที่นอนมันถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสมเข้ามาล่ะ สมเข้ามา กับมุ้ยเนี่ยเราเราจะพันเขาเขาเราเนี่ยได้ใจเนี่ยพวกผมกลุ่มหัวเนี่ยก็เดี๋ยวเอาไม้จิตมันไม่ถูบ้านเนี่ยบุ๊บเขา บุ๊บ บุ๊บเขาก็เอ้ยเจ็บนี่เนาะมันก็บอกนี่เนี่ยมันดึงแล้วเราเขาว่าโอ้เดี๋ยวคุณหนีละไอ้นะอีอีพางมันมาลายละอีพางมาบ้านที่ลายที่หน้าน่ะ มันไปเอามาเขาก็ไปหาให้ไปหา มาแล้ว เดี๋ยวว่าอุ้ยสมเนี่ย ไหลออกบ้านหมดเนาะบ่นอนอะไปนอนบ้านเปิ่นพวกสองคนกับหลานน่ะนอนบ้านไรน่ะ ขอนอนจริงหัวอุ้ยข้าวอ่ะ <laughs> มันผูกมามาแต่แต่มันหมาห้าประตูสักอย่างขนครัวขวางแล้วก็หมาห้าประตูลึงนะ มามาเจ้ามาดักปิ้ง มันเจ้ามาดักปิ้งละบอกว่าอย่างละเขาก็ตึงบอกเกลียดให้นะเขาก็ปากห่อไปเนี้ยนะเพิ่นก็เลยว่า มันเดี๋ยวนี้มันกั้นแล้วนะ แต่ก่อนนี้ถ้ามันจะชอบนี่กี้นะว่าไม่ไปกะ เดี๋ยวบดตันไปนะนะเพิ่นไปมาแดงไปล่าสลวดอีนี่ <laughs> ว่าที่นี่นะเดี๋ยวนี้ยอมรับแล้ว
ค่ะ
ยอมรับยอมรับนะแต่ก่อนเนี่ยมันยอมรับเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ยอมรับแล้ว
แล้ววิชามโนสัมผัสนี่ใช้ในชีวิตประหยัดประจำวันของพี่ใหม่ยังไงคะ มีประโยชน์ไหมคะ
มีเจ้า
ค่ะ
เจ้า มีประโยชน์มากเลย ไผอันบ่ได้ยะนี่ จะเสียใจ เออเสียใจขนาดที่คนที่ชวนมาบ่มา
ค่ะ
เออเขาเป็นยังมา ห้องว่าแพ้เมตตากูแพ้รวดแรงรวดภาษามันเป็นยังก็มันคนละอย่างนี่นะแต่เขาว่าอย่างนั้นนะเขาบอกเกลียดอะไรนะ ว่าอย่างนั้นก็บอกเกลียดอะ แพ้เมตตาเนี่ย เขาเขาถามว่าถ้าไปที่ไหนนะถ้าว่าไปขออย่างเขาไปซื้ออย่างเขานะเขามือนะเขาแผ่เมตตาใส่หลังนะเดี๋ยวได้ละ <laughs> ได้แล้วนะ
ทีนี้หลักการแผ่เมตตาของพี่ใหม่อะพี่ใหม่ทำไงคะน้อมใครเข้ามา
จ้ะ น้อมปุโตเจ้า
ค่ะ
อืมผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่แล้วก็ ผู้ใหญ่แล้วก็ปุโตปุโตปุโตแล้วก็แผ่ออกเจ้า
ค่ะ
แผ่ออกคือ อันเนี้ยเทวดาอย่างประจำบ้านอย่างพ่อแม่อย่างแผ่หมดไอ้น่ะ
ค่ะ
เทวเทวดา ประจำบ้าน เจ้ากรรมนายเวร นายเวรติดตัว
ค่ะ
แผ่ถึงวันเจ้า ถึงวันอะเดี๋ยวนี้นะ
แล้วพี่อยากจะบอกอะไรกับผู้ชมทางบ้านค่ะ เกี่ยวกับวิชามโนสัมผัสนะคะ
เออ เออพิวิชานี่นะ ขอ ขอให้ คนทางบ้าน ถ้าจริงหูแล้วก็ ปากันมา มาพึก มันจะได้ดีเจ้า มันจะมีประโยชน์กับเฮากับตัวเฮา กับครอบครัว จะอยู่เย็นเป็นสุขโดย บ่มีเกียรติอ่ะ ดี ดีมากๆ เจ้า
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ใหม่มากนะคะ
เจ้า
ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะพี่ค่ะสาธุค่ะ
เจ้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ